สวัสดีค่ะศรัทธาในพระพุทธศาสนาวันนี้ก็ยังคงมีอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะดูข่าวหลายๆเรื่องหลายๆราว แต่ก็ยังศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะ อย่ามองว่าทุกปัญหาที่เข้ามาเป็นเรื่องทุกข์ ให้มองว่าเป็นสิ่งธรรมดาที่เราต่างต้องพบเจอ ก็จะทำให้เราไม่ทุกข์ได้ ไม่มีใครได้ทุกอย่างดังใจหวัง และก็ไม่มีใครพลาดหวังทุกอย่างไป เสริมบุญอย่าให้หมด ส่วนบาปก็ลดอย่าให้เพิ่ม โชคอยู่ที่การแสวงหา วาสนาอยู่ที่การกระทำ พึงชนะผู้น้อยด้วยการให้ พึงชนะผู้ใหญ่ด้วยความอ่อนโยน ความสุขจะสอนให้เรารักคนอื่น ความทุกข์จะสอนให้เรารักตัวเอง ไม่มีใครกำหนดชีวิตเราได้ดีกว่าตัวเราเอง อดีตล่วงไปแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง จงทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วอนาคตจะดีเอง